มาเหยื่อกำจัดมดครับ Art and Killer F นะครับ ผมเคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เอามาวางบริเวณที่มดผ่านนะ ซึ่งค่อนข้างโอเค มดหายไปเลยทีเดียวเชียวนะ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าประโยชน์คือใช้กำจัดมดนะ แล้วก็วิธีใช้เขาก็จะบอกอยู่ด้านหลังละนู่นนี่นั่น ก็คือ แกะซองออกมาใส่ตัวเหยื่อ แล้วก็ไปวางบริเวณที่มดผ่านนะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน ครั้งก่อนก็ทำไปแล้ว แต่เหมือนกับ Product ซองเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ ผมว่านะ จำกล่องมันไม่ได้ละ ไม่รู้เปลี่ยนไปหรือเปล่า ก็ไม่ซับซ้อนเนี่ย ฉีกมาดื้อๆเลย ก็จะได้ของออกมาละ นะ วางไว้กัน จากนั้นนะครับ ก็จะเจอกับตัวกล่องที่มีเหยื่ออยู่ข้างใน ซึ่งตัวกล่องเนี่ยเขาเป็นตลับนะ อันเนี้ยที่ผมเคยฉีกไป ก็คือพอเราตัดตัวนี้ไปเนี่ย มันเป็นอันตรายนะ ก็คือไว้ให้มดอะ อันตรายคือหมายความว่าเขาเขียนว่าห้ามรับประทานนะ ซึ่งเราก็คงไม่ไปกินกันหรอกถูกไหม นะ ตัดเอาแล้วกัน เดี๋ยวมันจะแหกซะก่อน ตัดเข้าไปชึบ ตัดปุ๊บก็เทลงไปตรงกลางนะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนจะเทหลักการทำงานของมันก็คือว่า พอเราเทเหยื่อเป็นตรงกลางเนี่ย มันจะมีรูๆอยู่โดยรอบเห็นปะ รูๆเนี้ยมดอะมันจะเข้าไป เพื่อที่จะกินเหยื่อนะ ก็หลักการง่ายๆ เข้าไปเทละฮึบ นี่นะ มันจะเป็นเหยื่อนั่นเอง ซึ่งก็ล้นพูนเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วก็พูนๆอย่างเงี้ยแหละ เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการปิดฝาครับ แล้วก็ต้องถือด้วยความระมัดระวังนะ เพราะว่าถ้าอย่างเราเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันจะหกออกมาเนี่ย หกออกมาละ นะ ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับเจ้าสิ่งนี้ฮะ Art the Killer ครับ กำจัดมด เดี๋ยวผมไปวางตรงจุดมดผ่านละ โอเคฮะ เผื่อใครหาที่ดักมดนะ